สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันที่ช่อง Curfew px พอดีว่าครอบครัวเราได้มีโอกาสได้ไปหัวหินกัน ก็เลยต้องแวะร้านนี้กันสักหน่อย ร้านนี้มีชื่อว่า อินุคาเฟ่ มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็สุนัขพันธุ์ชิบะด้วย เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของสุนัขกัน และเรามาดูว่าอาหารและเครื่องดื่มของเขาจะน่าทานหรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ
รสชาติเป็นไงครับ อร่อย อร่อย
อร่อยไหนพ่อลองชิมดิว่าเหมือนกับโรงเรียนไหม
คือขออะไรนะ
Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's
อันนี้คืออะไรคะ
แยกน้ำจิ้ม หมูจากกระทะร้อน
น้องคืออะไรอ่ะ น้องรู้งานเลย
And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass is broke, Mama's gonna buy you a billy goat. I will buy you a billy goat. And if that billy goat won't pull, Mama's gonna buy you a cart and bull. And if that cart and bull turns over, Mama's gonna buy you a dog named Rover.
จ้า
ครับ
แล้วดูน้องดิ น้อง <laughs> น้อง ทำไมน้องนิสัย ทำยังไงให้เห็นเหมือนของคน ก็จะ
จริงอันเนี้ยมันรสชาติเคอร์ฟิวเลยนะเนี่ย
หวานหวานมันไม่ได้เผ็ดหรอกมันหวานน้ำจิ้มคือหวาน
เออ
ตอนนี้น้องเคอร์ฟิวกำลังฟินกับการกินอาหารแล้วก็มีลูกสมุนอยู่ข้างๆ <laughs> มีลูกสมุนอยู่ข้างๆครับ อาหารชุดนี้สี่ร้อยเก้าสิบ มือบังอาหารชุดนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะเดี๋ยวมาเสิร์ฟอีกอย่างนึง แล้วก็มีเครื่องดื่มสองอย่างแล้วก็เดี๋ยวเราสั่งมีไอติมไอติม ทุเรียนอีกหนึ่งอย่าง เริ่ม ว้าว แล้วดูน้องหมามองตาม <laughs> น้องหมามายื่นคอตาม ดูความหนาเลยนะ อืมอันนี้น่ากินน่ะ
มามามาอ่ะ
โห
Hush, little baby, don't say a word.
อะไรจ๊ะ น่ารักน้องหมา
Don't sing. Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass is broke, Mama's gonna buy you a billy goat. I will buy you a billy goat.
หมาเมิน <laughs> ได้แล้วได้หลายลูก โอ้นอนเรียบร้อย
And if that cart and bull turns over, Mama's gonna buy you a dog named Rover.
การตกแต่งของร้านก็จะมีมุมของต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาวางให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะมีมุมของการถ่ายรูปด้วยคือมุมนี้ เมื่อเราทานข้าวทานขนมเสร็จแล้วเราก็ต้องขอตัวกลับแล้วล่ะ เพราะว่าร้านนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ
ร้านอยู่ในซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็ จอดรถตามแนวอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Curfew px แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ